ก่อนที่จะมาเป็นบ้านหลังนี้คุยกันกับลูกชาย
ว่าอยากได้บ้านสองชั้น
ว่าอยากได้บ้านสองชั้นมีความมั่นคงแข็งแรงแล้วก็พี่น้องรับได้ว่ามันสวย
บ้านสวยๆน่าอยู่หลังนี้นะคะ เป็นบ้านสำหรับครอบครัวนะคะ เราอยู่กันที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามค่ะ แล้วก็อยู่กับพี่เมย์ฉัตรดานะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้ให้พี่เมย์เล่าถึงคอนเซปต์ของบ้านหลังนี้สักนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะก็อย่างบ้านหลังนี้นะคะ โจทย์ความต้องการของลูกค้าเลยเนี่ยจะอยากได้ฟังก์ชันอยู่ที่ สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำนะคะ แล้วก็เป็นบ้าน สอง ชั้น
ค่ะ
ด้วยความที่ที่ดินของลูกค้าเนี่ยมีขนาดหน้ากว้างไม่ได้กว้างเท่าไหร่เนาะเป็นแนวยาวลึกเข้าไป
ค่ะ
เดิมทีเนี่ยบ้านของลูกค้าเป็นบ้านสองชั้นเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นบ้านแบบข้างล่างเป็นปูน ข้างบนเป็นไม้เหมือนที่เราเคยเห็นกันทั่วไปนั่นเองค่ะ
ค่ะแล้วขนาดของบ้านหลังนี้ขนาดอยู่ที่เท่าไหร่
บ้านหลังนี้นะคะ หน้ากว้างอยู่ที่ แปดจุดห้า เมตร ลึกอยู่ที่ สิบจุดเก้า เมตรค่ะ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตารางเมตรนั่นเองค่ะ ในส่วนของเรื่องราคาเนี่ยเราขออุบไว้ก่อนยังไม่บอก เดี๋ยวจะมาบอกกันท้ายคลิปค่ะ บ้านหลังนี้นะคะเป็นสไตล์ Modern Contemporary เนาะ ซึ่งอย่างที่เราเคยบอกกันไปนะคะ สไตล์ Contemporary เนี่ยจุดเด่นของเขาเลยคือจะเป็นหลังคาทรงปั้นหยา แล้วก็เป็นบ้านที่มีมิติมี
อืม
layer ซ้อนกัน นอกจากนี้เนี่ยพวกวัสดุในการตกแต่งเนี่ยของเขาก็ยังมีความโดดเด่นด้วยไม่ว่าจะเป็นตกแต่งด้วยไม้ฝา
ค่ะ อืม
หรือว่าจะเป็นหินทรายตกแต่งพวกสีคาเฉดอย่างเงี้ยค่ะ
ทรายตกแต่ง
นอกจากนี้นะคะ สีเนี่ยของบ้านหลังเนี้ยสีที่เราเห็นเด่นๆเลยเนี่ยอย่างพวกสีที่เป็นส่วนของสีตกแต่ง หรือว่าสีของเสานะคะ จะเป็นสี Classic and Neutral สีที่เราใช้นะคะ จะเป็นเบเยอร์รหัส หนึ่งสี่ห้าขีดสี่ ชื่อสีว่า Feature River นั่นเองค่ะ
เข้าไปภายในกันเลยเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็เริ่มเข้าสู่ภายในตัวบ้านกันแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ จะเห็นได้ว่าพอเราเดินขึ้นมานะคะ บันไดทางขึ้นบ้านตรงนี้นะคะ จะอยู่บริเวณด้านข้าง
ค่ะ
ซึ่งไม่ตรงกับบริเวณข้างหน้านะคะ เพราะเป็นความต้องการของเจ้าของบ้านนั่นเองค่ะ
อืม
แล้วก็บริเวณตรงนี้นะคะก็คือเฉลียงนะคะ จะเห็นได้ว่าเฉลียงตรงนี้จะไม่มีมานั่งอยู่เลยนะคะ ก็คือเราจะเห็นว่าราวกันตกเนี่ยจะเป็นเหล็กกล่องทาสีขาว ก็คือมี reference เนี่ยมาจากบ้านอีกหลังหนึ่งซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ
ค่ะ
ออกแบบให้ตรงกับความต้องการของเจ้าของบ้านนั่นเองค่ะ
ไป นี่ นี่ค่ะเข้ามาจุดแรกค่ะจุดนี้เป็นพื้นที่อะไรยังไงบ้างคะ
ก็ในส่วนของตรงนี้นะคะจะเป็นพื้นที่โถงค่ะ
ค่ะ
ซึ่งโถงนะคะจะแบ่งฟังก์ชันออกเป็นสองส่วนนะคะ โดยส่วนแรกก็คือส่วนนี้เป็นพื้นที่รับประทานอาหาร ส่วนถัดไปจะเป็นส่วนที่เป็นพื้นที่นั่งเล่นนั่นเองค่ะ
พอมาจุดที่เป็นพื้นที่นั่งเล่นหรือว่ารับแขกตรงนี้เนี่ยนะคะก็จะมีไฮไลท์อีกจุดหนึ่งคือตรงนี้ค่ะจะมีประตูนะคะ สามารถเปิดออกมาได้แบบนี้ค่ะแล้วก็จะมีเฉลียงอีกจุดหนึ่งซึ่งด้านหน้าก็คือจะมีสองจุดทางเข้ากับตรงห้องนั่งเล่น
ใช่ค่ะ ก็คือถ้าสมมติว่านั่งเล่นดูทีวีตรงนี้นะคะ อยากออกมารับลมก็สามารถเดินออกมาตรงนี้รับบรรยากาศชิลๆได้ด้วยค่ะ
ค่ะไปนี่ ต่อไป มาในส่วนของห้องนอนนะคะ ซึ่งห้องนอนห้องนี้ก็ถือว่าเป็นห้องนอนชั้นล่าง
ตัวนี้ก็จะถือว่าเป็นห้องนอนเล็กอีกห้องหนึ่งค่ะอยู่บริเวณหลังบ้าน
ค่ะ
ซึ่งห้องนอนตรงนี้นะคะ หลังบ้านเนี่ยจะมีการก่อกระถางต้นไม้ขึ้นมาด้วยนะคะสำหรับให้ห้องนอนเนี่ยเปิดออกมาแล้วก็เห็นดอกไม้ต้นไม้นั่นเองค่ะ
อ่ะ อ่าแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เห็นนะคะ เพราะยังไม่ได้ปลูก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ แค่เราก่อขึ้นมาเพื่อเตรียมพื้นที่ไว้สำหรับลูกค้าค่ะ
ค่ะ ไป อย่างที่บอกไปนะคะว่าสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะจะมีห้องน้ำหนึ่งห้องนะคะ ซึ่งห้องน้ำเนี่ยก็จะอยู่บริเวณชั้นหนึ่งชั้นล่างแบบนี้ค่ะ
สำหรับห้องน้ำห้องนี้นะคะ ถือว่าเป็นพื้นที่อีกหนึ่งจุดที่คนในบ้านเนี่ยใช้งานร่วมกันเลยนะคะ เพราะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมีห้องน้ำแค่ห้องเดียวคือบริเวณชั้นล่างคือจุดนี้นั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ ก็โทนสีก็จะเป็นโทนเทาดำนะคะ
ใช่ค่ะ อย่างกระเบื้องนะคะ ถ้าดูหลักๆเลยเนี่ย ห้องน้ำห้องนี้นะคะ จะใช้กระเบื้องหลักๆอยู่ทั้งหมดสี่ตัว โดยตัวที่เด่นๆที่เราเห็นได้ชัดเลยก็คือกระเบื้องตัดที่เป็นสีดำนะคะ ชื่อรุ่นว่ากระเบื้อง Mirror Black นั่นเองค่ะ พอมีสีดำเข้ามาตัดมันก็จะทำให้ห้องน้ำเนี่ยดูมี detail แล้วก็มีลูกเล่นมากขึ้นนั่นเองค่ะ
อืมพูดถึงฟังก์ชันการใช้งานค่ะ ก็ครบครัน แล้วก็อุปกรณ์ใช้งานต่างๆ ก็สามารถที่จะหยิบจับใช้ได้อย่างสะดวกเลย
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ ถัดมาค่ะ ห้องครัวซึ่งก็จะอยู่ติดกับห้องน้ำแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งภายในพื้นที่ห้องครัวเนี่ยการดีไซน์เนี่ยส่วนใหญ่จะดีไซน์ให้ครัวนะคะ จะอยู่ทางด้านหลังของตัวบ้าน เพราะว่าช่วยในเรื่องของกลิ่นด้วยการระบายกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ อย่างครัวตรงนี้นะคะ ก็คือเราจะเห็นได้เลยว่าตัวที่เป็นเคาน์เตอร์ตัวนี้เราจะดีไซน์ให้เป็นรูปตัว L
ค่ะ
ซึ่งครัวที่เป็นรูปตัว L นะคะ จะเหมาะสำหรับบ้านที่มีพื้นที่เล็กๆ ไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าอยากจะมีครัวเนี่ยแทรกเข้ามานิดๆหน่อยๆ การที่เราดีไซน์ครัวให้เป็นรูปตัว L เนี่ยก็จะช่วยให้ประหยัดพื้นที่ขึ้นได้เยอะเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่า เอ๊ะ ห้องครัวทำไมถึงไม่มีเตาแก๊สหรือว่าเจาะช่องไว้สำหรับเตาแก๊สเลยเพราะว่าครัวในโซนนี้นะคะ
อืม
ลูกค้าเนี่ยตั้งใจไว้ว่าจะให้เป็นเหมือนเป็นครัวเปิด เพราะว่าลูกค้าเนี่ยจะมีการต่อเติมครัวอยู่บริเวณด้านหลังบ้าน ซึ่งตอนนี้ก็กำลังต่อเติมอยู่นั่นเองค่ะ
อืม ซึ่งตัวนี้จะเป็นประตูที่เปิดไปสักล้างนะคะ แล้วก็
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ ตอนนี้ลูกค้าก็กำลังทำการต่อเติมครัวที่เป็นครัวไทยที่สำหรับทำอาหารแบบ หนักๆทำแบบจริงจังอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ นอกจากนี้นะคะ บริเวณหลังบ้านค่ะ เราจะเห็นได้ว่าโซนที่เป็นการต่อเติมออกไปนะคะ ก็คือเราจะมีการดีไซน์ให้หลังคาเนี่ยยื่นยาวหน่อยนะคะ มีการกันแดดกันลมกันฝนบริเวณหลังบ้านได้ด้วยค่ะ
อืม ค่ะ อืม โอเคเดี๋ยวเราไปชั้นสองกัน
ค่ะ
นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เราจะขึ้นไปยังบริเวณชั้นสองนะคะ ส่วนตัวเนี่ยชอบโทนสีของกระเบื้องมากๆเลย
ค่ะ ก็คือดูมีความเป็นไม้แล้วก็แลดูอบอุ่นเลยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ตรงจุดนี้ตรงโป่งบันไดอ่ะก็จะมีเป็นหน้าต่างที่รับแสงเข้ามา
มันเป็นหน้าต่างที่เป็น เหมือนมูลี่ที่กันแสง ยู วี ได้ค่ะ ตัวนี้ก็คือสามารถรูดขึ้นเวลาแบบว่าไม่ต้องการให้แสงเข้าเยอะก็รูดพอปิดแล้วแสงก็จะไม่เข้าเลย ก็เป็นข้อดีอีกอย่างใช่ค่ะ เวลาแดดแรงมากๆ
พื้นที่ชั้นสองเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ private แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะว่าโซนชั้นสองก็คือจะเป็น ห้องนอนทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องนอนห้องที่สองค่ะ เดี๋ยวมาห้องนี้ก่อน นี่ค่ะ
ตัวนี้นะคะจะถือว่าเป็นห้องนอนอีกห้องนึงบริเวณชั้นสองนะคะ จะเป็นห้องที่อยู่ติดกับหน้าบ้านนะคะ เปิดหน้าต่างออกมารับวิวแล้วก็รับลมบริเวณหน้าบ้านได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีกห้องนึงที่ถือว่าเป็น master bedroom เลยนะคะ
ได้ค่ะ นี่นี่นะคะคุณผู้ชมคะก็ห้อง Master Bedroom ก็จะมี ระเบียงแบบนี้นะคะ นี่เลย เปิดออกมาแบบนี้ได้
ตรงนี้นะคะเป็นระเบียงที่อยู่บริเวณด้านหน้า โดยที่ราวกันตกตัวนี้ดีไซน์เป็นเหล็กกล่องทาสีกันสนิมด้วยสีขาว แถมยังมีการตกแต่งระแนงตกแต่งข้างบน เหมือนกับบริเวณเฉลียงด้านล่างด้วยค่ะ
สำหรับห้องนอนเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากค่ะ สามารถที่จะวางเตียง queen size ได้ วางเฟอร์นิเจอร์ได้สบายๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับบ้านหลังนี้เป็นบ้านขนาด สอง ชั้น สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอยนะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตารางเมตรค่ะ
บ้านหลังนี้นะคะ ราคาอย่างที่เราบอกไปตอนต้นคลิปนะคะ ว่าจะมาบอกตอนนี้
อือฮึ
ราคานะคะอยู่ที่ สองจุดสี่หก ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ แต่ว่าลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ไม่จำเป็นต้องอยากได้แบบบ้านตามนี้เป๊ะๆก็ได้
อืม
ทางเราเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันแล้วก็ดีไซน์นะให้ตรงตามความต้องการของลูกค้าได้ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เมย์นะคะ ที่มาร่วมรีวิวกันอีกแล้วนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ ยินดีค่ะ
วันนี้ค่ะก็หมดเวลาของรายการเราแล้วนะคะ ในคลิปหน้าค่ะ เราสองคนเนาะจะพาไปรีวิวบ้านแบบไหนที่ไหนก็ติดตามไปด้วยค่ะสำหรับวันนี้ทั้งสองคนก็ขอลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ